อยู่ในเฮือนในมันนี่แหละ
ดูแลให้เนาะ
คันบ่มีมันนี่
หมด
มุนเบิดแล้ว
หนูเฮ็ดเนาะ
แม่นๆหนู
หนูเฮ็ดนั่น
ป๊าดติดตัว
หลาย
คืนวานนี่ได้ได้หนุก
โผู้
นุกกัน อันนั้นได้นุกกันนุกเขาตัวหนึ่งนุกเอี้ยงตัวหนึ่ง
กับข้าวพี่น้องแกงหน่อไม้
อืมไปเอาได้จังไดเนาะ
แล้วมันเอามาแต่ใส่
ปิ้งไก่ อืม
มาแล้วอย่างนี้เชียงคางใช่กันเออ มัน จักไผมันยังบ่
ญาติกันได้เนาะ
บ่ทันจ่ายได้หนกนะ
เอาแล
คุบปับปับ้ปับปับอยู่เอาแล้ว
ว ไปคุบมาได้ไดเนาะ
อืมมันเอามาใช้วะเนี่ย
นกบ่ทันตาย อืมอืมอืม
เจ้าจะไปใช้ของไหม
อืม อืม
คือมาเมื่อเช้ามาบ่เห็น
เอ้า
ไปแล้ว
ไปแล้วตัวเองบ่ลืมโลกปีกมัน
เออ เออตัว
โอ้ยว่ะ
บ่ตายเนาะมันจับมาเนาะ
บัตร
ฮะ
มันจับแนวใดบ่ตายเนาะ
แมวบัตรอันนี้บัตรอยากมาอยู่เนาะตุจานเนาะหลายเนาะบัตรคนบัตรบ่อยากมาอยู่เนาะ
อืม
<laughs> ไมแต่อยากไปคน เป็นแมวเป็นนั่นบัตรมาอยู่ได้
คันมาแล้ว
อืม
เฮานั่น ลุดลุยเนาะสมมติว่าเขาคะแนนแกกันหม้อมันว่า
เอออดอดอยากๆว่าง่าย
มันอยากมันจะอยากกินหยังก็บ่ได้กินน้ำเมียน่ะ
โอ้
อืมเฮาบ่มีเด้
เออ
สะไคเลยบ่
เฮ็ดพา
เอออดอดอยากๆนี่หมู่นี่ก็
เฮ็ดพาให้เขาอดเนาะเขาเลยอยู่บ่ได้เนาะ
อืม
หมู่นี่ก็บ่ว่าเนาะอันน่ะเนาะ
อืม
ถ้าพามาแล้วอดอยากๆนะหมู่สิหนีป้าก็บ่ตาม
คือผู้เมื่อบางกี้นี่ อยู่บ่ได้สังคมแหงโพด
แหละ
บ่มีแนวเว้า
สังคมแฮง
อยู่บ่ได้นำสังคมแห้งว่าติ
อืม
บ่มีแนวติบ่ ติตัวเดียว
เอากันนี่เด้ผู้โทรหากันเลย
บ่บ่เจิดนี่
อืม
แม่นบ่บ่เจิด
ถามดูหัน
เออ
ป๋าโตแล้วเว้าแนวนี้อีหลี เออโต
เป็นหยังเจ้าจังเมือแม่นบ่ โอ้ยเขาอยู่บ่ได้น้ำสังคมแหง
อืม
สังคมแก่ ทำไรล่ะ บัดเมื่อพูดละ บ่แม่นเด้อว่าว่าลูกมันน่ะว่าว่าค่อยไปได้เป็นผัว
อ้าว
ฮะ
เออติดตัว
เนี่ยนั่นน่ะ อย่ามัน เขาว่าซะ
ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง
ไม่เพียง
เออ
อ่ะไปก็บ่กินน้ำเลย
เอากินแซ่บๆทุก
กินโลดตู้จานนะ
โอ้ฉันก็บ่มากินอยู่นี่หรอก
<laughs> เอ
กินอ้างหมู่นี่
อคุณ มาสู่หมู่กินได้มาสู่ว่าเจิดกิน
มาชูหมู่กินหมู่ก็บ่กินนะ
อืม
พอดีอันทางเฮาก็บ่ค่อยอยากอยากเขาดอกบ่ค่อยอยากกินเลย เผลอๆบางมื้อกินข้าว
อืม มื้อหนึ่งบ่ค่อยกินข้าวบ่มื้อหนึ่งน่ะ
ข้าวเช้านั่นประมาณประมาณเที่ยงนั่นคือแล้วเลยคาบ
สามคาบบ่
บ่มื้อหนึ่งหาครับ
เดียว
มื้อหนึ่งห้าคาบ
คาบเดียวบ่ได้กินนะบ่ค่อยอยากยังบ่ทันยัง
บ่ อยู่ว่าเป็นคนบ่มัก
กินข้าวบ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บ
แม่น
บ่แซ่บอ่ะ
เบิดมื้อละติ๊บติเอ้า
ไปแบบนี้แห้งแล้วเลยบ่อยาก แล้ว
อืม
ย่าแล้วบัดน่ะ
กินน้ำทีเดียวแล้วโลด
ออกมาอีกคำหนึ่งสองคำเลยที่ไปโลดไปผู้เดียว
โอ
บ่ให้ไผว่าให้
้ สิไปหาเองเนาะ
อืม
เอาแล้วบาดนี้ ไปหาเมียเอง
บ้า อีนี่มันสมควรแล้ว เดี๋ยวมันจอดรถมาโลด
ป๊อดตัว
ในหัวมันบัดเนี่ยเฮ็ดคือใบเก่านะ
เออ ปงชินสอดแล้วมาโลด
อืม
โอ้ตัว
บ่บงได้
บ่พอปงบ่
อืมเอามาก่อน
เขาชิมานะบ่ตุจาน ชินสอดบ่ทันปง
บ่ได้อยู่
อ๊าดตัว
เสียงมันก็เรียกกระโดดฮะ
เออ เว้า คาแก้วชินลองเท่านั้นเท่านี้แหละนัดหมายมือถอกแล้วมาเนาะ
อืม
โอ้ตัว บ่ธรรมดาเด้บัดนี้ สิไปเอาทางไหนบัดนี้เอาทางเงิน อันนี้บ่
บ่บอกบ่ทันบอก
โอ้อย่าว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำนะสูงขาวยาวรั่วบ่เพิ่นบอกนั่นแนวใด
<laughs>
<laughs> ทาง มีแต่คนงามๆได้เพิ่นบอกนะ
เออ
หาบ่ได้บ่ได้เมียเลยเจ้าถ้าสิเอาคือเราบอก ต่อตุจาน สิมีอยู่บ่เจ้าว่าสิหาได้อยู่บ่
บ่ได้
หา บ่ได้โลด
ก็ไปหาคือเราว่าน่ะซื้อถือเม็ดไปพร้อม ไปแทกเอา เม็ดหกสิบเราอ่ะ อืม สูงขาวเงาด้วยเรา อันเป็นลูกยาฐานหลานยาคูหน้าตีนบาท อืม
อ่าตัว
จะคิดไปได้อยู่ใส่ละ โอ้
ถ่ายใหญ่เอิกหวาบ่ละบ่
อืม ชายใหญ่อกหวา
เออครบสุดเลยนะ แนวเป็นไปบ่ได้
อืม บัดเมียเพิ่นผู้เว้านะบัด เตี้ยๆน้อยๆ
<laughs> ได้แต่
เอาแล้ว
ได้แต่บอกหมู่เนาะ แล้ว
บอกหมู่บ่ได้บัดตัวเองมันบ่ได้
หาบ่ได้แหละเราก็ได้
อืม
อืมโต ผู้ใดที่หาได้แนวนะ
โอ้ย บูดแล้วแกงใหม่ ชุ่มแล้ว
อ่ะ ไปกินได้ตัวจานได้มันเสียอะไรก็ได้ ท้องเสียได้
แล้วแล้ว นั่นสิพิษท้อง
อืม อ๋อติดตัวพี่น้องเอ้ยผู้ลงมา หน้าบ้าน ตู้จาน ต้นไม้ตู้จานก็ค้างไว้บ้านนี่ผู้เอาซุ่มค้างไว้ เนาะตู้จานเนาะ เออ <laughs> ติดตัวพูน เออแจมันไปเด้ปลูกแล้วตู้จาน อัน ก่อหน่อไม้เจ้าท่านได้ปลูกเนาะ ยังสิปลูกมื้อใดล่ะหามื้อปลูกอยู่บ่ โอ้ น้ำในนี่บ่จะกินน้ำเองนี่บ่
เออ
โอ้ เดี๋ยว
วัดคันปลูกออก
น้ำกินเพิ่นตรงไว้ดูจาน โอ้ พูดละพูลงมาจอกันนอกอีกลงมาชูกันนอกกันแล้วก็ลงมานี่ อ่าติดโต อืมเมียมาบัดบ่กิน น้ำมัน ฝนได้กินน้ำ ซื้อเกาเสือว่ะ ป๊าผู้เหลือแต่สติ๊กเมียถิ่มไว้ให้ตุจานเบิ่งผู้
ได้
นี่สติ๊กเมียบ่นี่มีหยังอันนี้ อ้าตัวแม่นบ่
โอ้ย คิดแต่ มีนายอันรักชาวบกคนอ่อนนะ
ป๊อแต่โดนแล้ว
มัน มันนั่นละมันข้างอยู่ในกระตากระชาติก็กิน
ครับ โอ้
เมียยังก็บริทา
เนาะ ถ้าบ่เป็นได้
แต่ชินก็กันยังตูดพิมพ์
บ่อยากเห็นบ่
โมเมนต์บ่อยากเห็นโมเมนต์ที่เอาเมียนุ่งเอาเมียเออวดอย่าง
ใช่บ่ได้เนาะ ปฏิให้ลูกให้หลานเขาก็บ่ได้ใช้ได้
อืม
ฮันเด้ อ้าติดตัว
ชิ้นเก่ามันบ่คือเชื่อคือชงผู้ชายได้
อ๋อ
ชิ้นมันยิง
บ่จับอีกเด้เนาะตุจานเนาะ
เอาไม้ค่อยฟาดออกมามันอยู่ในหัวนี่
เอาแล้ว
มานี่ค่อยไปก็ต่อ
ถ้าว่าชินอยู่นอกคิงนี่บ่จับบ่ บ่จับแต่แท้เนาะ
เออบ่จับแล้วกันถิ่นพนมเลย
เออต่อถ้าอยู่ในคิงเนี่ยตุจานจับอยู่บ่
อันนั้นธรรมดา
ฮันเด
แล้วคู่ก็จับได้
ฮันเด
บ่จับบ่ว่าจะว่าเฮา
อยู่ในคิงเนี่ยจับได้
พฤหัสนี่
<laughs> ถ้าว่า มันอยู่
ของแนวมันเด้
อยู่นอกคิงแล้วบ่จับได้
บ่จับเด้อของแนวมันแนวนั้นเด้
อ่าตัว
จันกายักคู่บุรินไม่ออกก็ย้อน
อ่าตัว
ตัวนี้แหละ
บ่เจิดบ่จับเปิดได้บ่เจิดนะ
จันหาตามืดมันดินได้
ซักให้เมียอีกแนวเมียสิแพงบ่เจิด
ยังคือกัน เห็นบ่ใน
บู
ชิปในไลน์กะ
๊โน
มึงเจ้าบ่เห็นบ่ ยักคู่ลินไม่ออก
โอ้เห็นข่าวเนาะตุจานเนาะ
อืม
เออตัว
ไม่ได้ข่าวได้เห็นคนนั้นแหละตำรวจจับยาคูลินไม่ออกเนี่ยมันก็หลายร้อยคนแล้ว
อืมอยู่ไทยบ่
อยู่ลาวก็คือกันได้จนได้ลูก
หลายได้ข่าว เอาแล้ว
ในบ้านคอยนี่ก็
มีบ่
กับผู้หนึ่ง
เอาแล้ว แนวนี้ก็มีเนาะ
เพื่อนใกล้วัด
เอาแล้วบาทนี่
ผู้หนึ่งนั้นชิกออกมาแล้วจึงเอากันเลย
มาตัว
ผู้ที่สองนั้นจน จนมายิงมันสีอำหอมไปอย่างบ้านหัวคำนี่ก็
เออ
คนไทยเวียงจันทร์ผุนมาบวชอยู่ในหัวคำเอาไม่ออกไปนอนอยู่
เออ
ในอันชิมมันพอที่เจ็ดมือ
เออตัว
เดี๋ยวเอาไปสั่งเจ็ดมือ
เห็นอยู่บ่
มีเนาะตุจานด้วยนะเนาะ
เห็นเรื่องจ้ะ เอากระมีนั่นแหละ
เอาคอยยกมืดๆมาให้ครับเดี๋ยวปรับสีเอา
จานพี่สั่ง เขาไปเห็นละเห็นอยู่ชิมพุ่นเขาไปออก
อืม
ขึ้นบงหันแหละ
แปลกเด้อเนาะ
เอาเลย
มีออกมาขึ้นไปยังอยู่ซิมพู้นเนาะ
โอ้ ยาคู่นั่น
โอ
ใครอันคันพ้ระนั่นคันพระดินจีน่ะเชื่อหลี
<laughs>
พระหัวโล้นธรรมดาเนี่ยโอ้โห
เออตัว
แต่อยู่ในคลองวัดคลองพระชงองค์เจ้าอยู่ในวัดว่าเนาะ
อืม
แม่ออกในบ่ให้เลี้ยวเบิ่ง ฮอดย่างชามอยู่ ถ้าขึ้นเบิ่งหันแล้ว
โอ้เป็นได้ตัวจานถ้าว่าเดียวเบิ่งย่านคิดนำบ่
ความมัน จักแล้วเพิ่นหักเว้าในนั้นเนาะต้องไปละฉึกละชิกเพิ่นว่าดอก
โอ้ย่านมีกิเลสตัณหามันคิดขึ้นมาแล้วเนาะ
อ่า เอาแล้วมันก็หลายอย่างแล้ว
เอาแล้วบาดนี้
ปานนั้น จักเพิ่นสิไปเว้าอัน อันจอบอ้อยกันอะไรจนว่ามันยิงจนมานก็มีนะ
อ
มันืก็สิคึดใช้กันนั่นแล้ววะ
ม
ยังคู่อยู่ในวัดว่าบัด
บ่แม่น
มีเงินไม่ค้ำแม่นบ่
โอ้ตัว
บัดไปยิงกันผู้อันที่ว่า อยากได้น่ะก็อยากได้เงินได้คำแล้วมันแต่ตัณหาตามืดใช่กันนั่นนะว่ามันจึงเป็นนั่นนั่น มันก็หลายอย่างหลายอันอันนั้นอันใด คำว่าชีรูปรูไปใช้การโลดนี่บ่มีดอกคำบ่เว้ากันซะก่อน
อืม
ยังก็ดีแม่นแล้ววะ
โดย
อืมคันว่า รูปรูใช้การโลดนี่เพิ่นก็ว่าข่มขืนแม่นบ่ อืม
อืม
ในนั้นได้เรื่องหยังก็ดี คือเฮาอยู่ผู้เดียวก็นี่แหละนี่ เฮาจะว่าคันว่าบ่บ่พอมุกพอใจแล้วมันยิงผู้หนึ่งผู้เดียวบ่เขาเขามาเอาเอาเฮาเป็นโทษได้ เฮาเห็นเลยได้ บ้านหัวคำนี่จนว่าความกันฮอดเมืองพุ่นฮอดแขวงพุ่น หมอนั่นน่ะเขาไปไปถ่ายนี่แหละเนาะถ่ายนักนี่ มันดอนนอนถ่ายบนในบอนเดียวหันละวะเรื่องไหน หมอน่ะบัด อยู่ทั้งอยู่ทั้งหนา
อืม
อยู่ทั้งหน้ามันยิงนั่นเขาไปก่อนเด้มันอยู่อยู่ทั้งหลังพุ่นน่ะ
อืม อืม
หมอผู้หญิงนี่มาทางหลังมันบ่มากับ ปืนกระทายแล้วบัดแลนบัดแลนออกมาก่อนหมอผู้ชายนั่นเด้
เออ
เขี่ยใช่บนถ่ายน่ะเขี่ยควักเขี่ยจักแม่นความเป็นยิงจักแม่นทั้งผู้ชายแล้ว
เออ
แล่นออกมาเออออกมาแล้วโอ้ยตานั่นกุมคอยจังชั้นสิ
โอ
ไหม้บ่นี่ละไหมเราบ่ฮับบ่นี่เราบ่ได้เฮ็ด
เออ
เว้าความกันจนฮอดเมืองฮอดจักฮอดใช้แล้ว
เป็นเป็นไดได้เสียบ่บัดแล
ถามเขา เชียกับพาทองกงชองแล้วเราบ่เชียร์เบิดเด้
โอ
ก็ได้เชียร์
้
นี่นั่นแหล้ว
สวยแฮงเราเนาะ
ของเราบ่ได้เฮ็ดหยังตัวเองนั่นนั่น
โดย
อยากเอาเรื่องกับเรานะ ในนั่นได้เรื่องหยังก็ดี เรื่องอันนี้จะว่าคันว่าบ่จริงใจแล้วบ่ให้เขามาจากมาเอาโทษกับเฮานี่บ่ได้ได้ คันมันบ่เห็นหุงแล้ว พาเฮาพันหัวรู้ได้
อืม
บอกเท่านี้รู้ได้ไผคือกันนั่นแหละกลางค่ำกลางคืนคือกัน
อืม
คันสิเข้ามาหาเฮาต้องห้องอยู่แต่ไกลเห็นบ่คืนมือนั่นน่ะ ขี่รถตืดๆๆมาจอดในอันพักประตูน่ะบ่แลขี่เมื่อเลย
บัดไข่บัดเมื่อเลย
เฮาบ่จักจะชื่อได้เฮาจักเฮาเอาโทษแล้วได้หมอนั่นได้
อืม
มาหยังมาบ่ห้องบ่ขานเนาะขับรถออกเมื่อรถเฮาโทรบอกบอกบุญเพิ่นตาบอกบุญมันบัด
คล้ายๆกับ
มันบ่ได้นอน
มาเบิ่งลาดเหล้าเนาะตู่เนาะ
อืม
มาบ่ห้องบ่หยังมันบ่ได้
เอาแล้ว
ว่าเบิ่ง
มาต้องห้องต้องถามกันว่า
เลย เอาถ้าเราบ่เห็นย่ำมาพี่ก็ได้เจ้า
คอยอยากได้นั่นได้นี่ก็ถาม
เห็นอยู่ คือมืดแท้จ้ะ
บ่แม่นเฮาที่บ่อันนั้นคือกันกับมาคืนนี้เนาะโอ้ยมาโอ้ยหาในท้อนสิบเอ็ดโมงแหละเฮาก็ไป
อืม
ยันยันหมู่น่ะตาย
โอ
เฮาเป็นหมอ้ จำได้แหละ ตายก็ตายคือกันกับยาคูนะตายน้ำเทียนคูเดียวนั่นแหละ
โอ้จักหมู่สิ
เขามุนไปใช้ก็ได้ไปคือกันกับเฮาแล้วก็เทียนคูเดียวคือกันนั่นแหละ
ตั้งแต่คิดบ่ดีบ่ร้ายออกไปวิทย์เฮือนแหละ
อืม
เนาะตุจาน แล้วแหละ
คือมาเนี่ยเฮาถามไผเฮาว่าบอกว่าผู้นั้นผู้นั้น
อ่าโต
มากับไผผู้นั้น เออเขามาโลดใครประตูเขามาโลด ว่านั้นใครอยู่อันนี้มาขี่รถตุ๊ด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  ที่ว่าเฮาบ่ฮู้เมื่อเฮาก็รู้ว่าใครประตูปรับ ไปแล้วผู้ขี่รถไปผู้เฮาโทรใช้บักบุญผู้หนทางมันบัดบ่หับ
อืม อืม
หามาหยังมาบ่มีหยังอะนะ
มาบ่
หาบักกะทุนเฮายิงใช่ ถือหัวถือตาตาบอดตาเจ้าไปแล้วเห็นไหนบ่เอาโทษกับเฮาบ่ เออเห็นว่าอยู่วันไหนมีอยู่ได้บักกะทุนยิงได้ เออเว้าได้ เป็นนั้นแหละจังหวะหาเจ็บปวดโน่นขั้นแหละบัดว่าเมื่อหาลูกหาเมียเพราะว่า สิเว้าไปในใหม่ได้โอ้ยคอยห้องถามแล้วอยู่เพราะว่า ห้องถามพี่แม่พี่ช่าง
เราบ่ปากว่าเนาะบ่แฮงแน่เนาะ
ห้องถามเพียงถามพ่อเพิ่นจะบอกเพิ่นว่าพ่อเพิ่นจะบอกจังเขามาหาน่ะ มันอยากให้ได้เฮ้ย บ่เป็นบ่อยากให้ได้กันไม่เวียกกับเธอห้องถามกันคน เออ คือกันกับ อันโทรมาแล้วโทรมาแล้วมอดปรับโทรคืนมิเชม้อยชิดเถื่อเช้าเถื่อก็เชยม้อย
อืม
โทรมาพี่ชังก็มีเวียกแล้ววะจังโทรมาบัดเฮาโทรกลับแล้วบัดมิจัด โอ้ย กันบ่ฮับว่าขี้คุยขี้องนี่แหละหั่น คนน่ะมันจะพอตายแล้วเขาเอาไม้คมเหงขี่อันพุ่นเต่งเมียน อย่ามันดอนออก
อ๋อ
คมเหงเมียนนั่น แล้วนั่นพอดีกัน ก็มีเวียกก็มาหา จังว่าเฮาบอกแล้วเพราะว่านั่นถ้าว่ามันมันรูปรูมาเนี่ยเฮา มีหยังเฮายิงโลได้วะมีมังกรทุนเฮายิงมังกรทุนมีหน้าเฮาเอาหน้ายิงได้วะมีหยังเฮาเฮ็ดอันนั้นได้วะ เฮาก็เห็นว่าเฮานอนผู้เดียวเฮาเกี่ยมบ่แม่นธรรมดาได้เอาโลดพ่อบ้านว่า
อืม
ย่านว่า อันเข้าไปแล้วคันห้องคันกู้คันว่าถามนั่นบ่บ่ให้เฮ็ดได้เขาว่าเออบ่บ่เฮ็ดดอกอันนั้น อันเข้ามาอย่างบ่จักหยังหัวติดไปนอนเนี่ยเฮายิงได้วะมีมังกรทุนมีหยังหน้าเฮายิงได้มีหยังเฮาก็เฮ็ดได้อันนั้นได้เออเอาโลดเขาว่า ยันบัดยิงบัดเจ็บแล้วบัดว่าค่อยถามอยู่หั่นน่ะ
มา อืม
ของคนบ่ทันตายนั่นเว้าได้นั่น
แม่นเอาแจ้งไว้เนาะตุจานเนาะ
เออเฮาต้องแจ้งเมียน
โอ
อย่างนั้น้ก็อย่ามันก็มาบ่ปากบ่หยังเนี่ยเฮายิงโลด มันกระทุนเฮาก็สิยิงมีหน้าเฮาก็เจียวหน้ายิงเฮาบ่ย้านดอก ที่น้ำลายเพียง
มาตอนตั้งโตใครอยู่บ่ตั้งโตแล้วบ่แฮงแน่เนาะตุจานเนาะ
มันก็อย่างนี้แหละห้องเฮาก็ใช้ ไล่ใช้อันนั้นเมียนเบิดมันต้องปอกๆแปลกๆแหละ
เออ
เห็นว่าเฮานอนก็ดี
ไปเสกกุมารทองและเผาไว้ที่เนาะหน้าบ้าน
อืมยังก็ยามันดอกมันเอาสิพ่อดอก
มากับบ่อยู่จำเนาะมาก็ไปเลยจังว่ามันสิส่งสัญญาณ
ยามันดอกงานน่ะบ่บ่ใช้มันดอก
อืม
ไปกันมันไปซะ รุนไว้เพียงเถอะ เฮากับบ่นั่นดอก
อันนี้บ่ตุจานงัวชื่อใหม่นะเอามาเลย
บ่บ่ทันเอามา
ท่านได้มาครับ
พังเบิ่งเดือนออกใหม่นี่ละสองสามมื้อนี่สิไป้เอา
โอ เขาให้ไปเอาได้ยามผูกเลยเนาะ
อืม
เขาขายเลยเด้
เขาบ่ทันได้บอกดอก
โอ้ เขาเลี้ยงเลยเด้เขาสิให้ผูกแล้วป่าน
อืม ยังงัวเจ็ดตัวเนาะในเฮือนนี่ ตัวนี้หาก็ได้ลูกหนึ่งนี่
อันนี้ไหน
อืม
โอ้ตัว
แม่นี่
ได้ลูกเดียว
อยากกินมักม่วงบ่แม่นอย่างดอกนี่มาเนี่ยเห็นบ่น่ะ
เนาะ สงสัยเด้มาเพื่ออยู่นี่เอาเจิด เอาไหมนี่
ตีออกไปแน่ตีรถมาแช่น่ะตีมันก็อย่างอย่าง
แม่นมันก็เฮ็ดอันนี้แหละอยู่
เออมันพูดแท้ๆงวตุจานนี่
นี้ดอก อืม
ถ้าป้าเราจักเราจูงงัวเมื่อมันสิห้องน้ำหลัง
โต
มันหน้าบ่ชมชนกอันเมียแต่ละคนมานะก็ดีเฮาบ่สิมีไปจังนั้น มีผู้เว้าผู้ว่าจังซั่นจังซี่มีหญ้ามีอาวมีอามีลูกเฮาเนาะ เฉียบชีกันอยู่แต่ละมื้อแต่ละกินข้าวกินน้ำกันกินยากกินชาอยู่ใครละบ่ สิไผว่าสิมาเว้า อืม อย่าหัวมัน มันเมื่อ กันว่าพื้นเมียเมื่อวางบ้านชื่นนี่นั่น อันบ่อนเฮาอยู่นี่มันยังใหญ่กว่าเฮือนมัน เฮาเว้าแจ้งแจ้งเลยแหละนี่ นี่พี่ชัง เขาสิกินก็บ่มี เมื่อช่องจะมือนี่ก็ มัน สิเอาเงินนั้นเฮาไปให้วางกินเลยห้าล้านเลยชื่อกินนั่น กันในเฮือนมันมีนั่นเงินฮอดห้าล้านนั่นสิโคดมหีมันอันเมียผู้นี้นั่นเว้าชื่อชื่อเลยแหละ มันบัดสิมีเพียงเงินจ้างรถจ้างเรือเมื่อแต่พี่น่ะโทรเอาน้ำแม่ก็เงินตัวนี้แหละ อย่ามันให้มันเอาไปซะ เออสิน้ำลายมันไปสั่งนะ มันคนชุบนี่นั่น มันมักแนวนั้นมักเตะมักตีหูจักภาษาเขาบ่แล้วคนจุ่มนี่ไหนก็เตะบ่ตีบ่ฉันจนแค่หักเห็นบ่เมียน่ะ มักแนวนั้นดีอหลีเนี่ยลูกเคยผู้นั้น คันบ่ปากบ่ตีนคือเฮานี่อยากได้หยังก็เอาให้อยากกินหยังก็ให้กินนั่นมันบ่ดี ลูกเคยวันนี้ก็เอาให้เขาว่าเออเฮาก็บ่จักภาษาเขา บ่จักว่ามาละเตะก็มาละเตะฉัน บ่ทันเมื่อป่านนี้น่ะเมียผู้นี้ไดเตะตีว่าฉัน เมื่อเช้ามาเฮ็ดกินกับบ่เฮ็ดตีนชัยโลว่าฉันเอาโก้ย โทรมาบอกโอ้ยเราเตะแล้วแม่เอ้ยใช่ประชาติเราดีว่าฉันว่าแล้วเมียนี่ก็ดี มักแน่นั้นแขวจนออกผัวเก่านั่น
ต้องต้องเอา ต้องเอาเดี๋ยวนี้เนาะ
จะประชามันดีแขวออกเลย อืมมาจากชัยน้ำเฮาเนี่ยเฮาก็สิพาไปชัยอยู่ได้บุญจะบ่ทันได้ใช้แขวมัน
อืม
เขาแป้งน้ำแดงนั่นแต่ แต่มันอันผัวมันป้าอันได้ลูกสองคนอ่ะบ่ได้ท้าจะเถื่อมาไปเลือกเอาเบิดหกแสนเบิ่งเบิ่งงานแล้วไปชื่อมันพุทธิพันบาทโลดชื่อเขาแป้งให้มันน่ะ
อืม
อืม จักยาชี้พอกชี้พันเบิดแล้วเฮ้ย
บัดเมื่อก็เอาเมื่อจนเบิดเนาะตู่
เอาเกาเมื่อเบิดแล้ว
อืม
มันบกกุ้มเดือนดอกเรื่องมันยังทานั่นชับบ่พ่อน้องมันอีกแม่มันอีกนั่นเป็นผู้เจ้าอยู่เนือนบกกุ้มเดือนดอก มันก็เบิดแหละ มันไปชี้เอามาจะใช้อีกเขาบอกไปขายหมูแม่มันนั่นอยู่วิละหัน จักเบิดเลยแหละบ่มีเงินแล่นเข้าไปพุ่นมันมีอยู่ในบ้านผักอยู่นั่น ได้ชัดแสนสองแสนสามแสนพอได้ชื่อเขากิน อย่าหัวมัน เขาก็เห็นเบิดเลยแหละอันของมันนั่นก็ดี
เป็นได้สตุ
คุ้มค่าอยู่ดอกเงินห้าล้าน
สาวสันมาหาว่านี่เป็นได้ใด ม่วนอยู่บ่เพิ่นมาหลิ้นนำ
ไผ
สาวสันนั่นแหละ
เอ้า ก็จักมวนบ่มวนก็เปิดเบิ่งแล้วนั่นนั่นก็มีอยู่
เออ
คลิปเราก็ดี เรามาแกงลูกไม้เราอยากมาอยู่นั่นอยากมาให้เขาลงคลิปแล้วมาค่ะผู้นั่นก็ให้แชนผู้นี้ให้แชนให้เรานะ
อืม อ่า
พอมาแล้วเราเฮาเนี่ยสิมีเพียง
เออ
หมู่อยากลงแล้วมาลงซื่อๆเฮาก็บ่ได้นะเห็นไหมช่วยความผิดได้ ก็มีความผิดเฮาเห็นอยู่ความผิดนี่
โดย
มาเหตุกับเฮาว่า เหตุโจรจังซั่นจังซี่ครับ
อืม
แต่ว่าขั้นต่อไปนั่นเห็นนั่นเฮาเฮาเอาเข้าไปหาโพดผลโลด เฮาบ่มีความหยังกับ ไอ้น้องนะ เอาเหตุเอาล่างให้เฮานะเฮาบ่มักแน่นอน
โดย
โจรเอามาแต่มาแต่ใช้มาชี้หน้าเฮา
โอ้ผู้สาวมาแกงหน่อไม้ให้กินมันก็แซ่บแหละเนาะมันก็ครับม่วนนั่นแหละ
เฮาอยู่ผู้เดียวเฮาเฮาบ่ได้หาโทษหานี่หาเรื่องหาเล่าวกับบ้านกับเมืองได้อยู่ก็อยู่ตามชินกินตามทำเข้าในเหล้าเฮามี ในทิพย์เฮามี เอาแล้ว เบิ่ง มันแม่นหยังเบิ่ง เบิ่ง
มันว่าเขากินม่วงได้นี่
เบิ่ง
เอาแล่บาทเนี่ยอาจารย์ให้แล้วบาท
เบิ่ง แม่นหยังอันนี้น่ะ ไปหากิน มันบ่ผักบ่
เออโอ้
อืม
แม่นหยังอันนี้
ตุจานให้เลย อ่าตัว
อ้าว ฮะสิไปใช้อีกหน่อยเฮ้ย เบิ่ง อ๋อ
อ๋อไปแล้วตุจาน
ได้บาทนี่ได้
โอ้ตัว ออกแล้ว โอ้พี่น้องเลย ให้งวดออกเลย
โย่ประตูมันปิดแบบนั่นเนาะมันออก
ปิดบ่สนิทเนาะปิดบ่คัก